มาลอย เว้าไปบ่ลำบ่ลอยบ่มีสาระอิหยังดอก
นี่ยาสูบยาเก่าดาว
เจ้าบ่าวเขา
หอย
เจ้าบ่าวครับ ได้ ได้
บ่ได้อยู่ในแท้ อ่าใช่ไหม
ได้นะจะสิบบาทนะ ครับ เออที่บาทครับ กินได้
เดี๋ยวเราจะมากัน เพราะว่าพัฒนานี่ คอยคอยคนฟ้องมามันก็เลยสาย ออกงานเหรอ พาฉันจอดไปเบิ่งกันไปเบิ่งยายลูกพาฉันจอดเด้อ ที่น้องบอกแม่ เออขอบคุณค่ะขอบคุณ
ที่ยาสูบขายอยู่ครับพี่นี่
เหนื่อย
แม่ครับ ยาสูบไม่ขายอยู่
ฮะ
ยาสูบ
แบบไหน
แบบ
บ่ได้แบ่ง
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะยาต๋อมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเบญจมาศขอบคุณค่ะคุณผัดไทย ขอบคุณค่ะคุณเหมียว เมื่อยาต๋อม ขายของให้เขาได้เลยเป็นลูกจ้างเขา บ่แม่นว่าของเฮาเด้ บ่แม่นว่าเฮาสิรวยเด้เป็นเป็นลูกจ้างเขาเด้นี่ บ่ได้นั่งอยู่เซา แต่ว่ามันหยุดบ่ได้มันเศร้าบ่ได้ยาตอม
อาหารเขาเช็คของแม่
เออแล้วสิถ้าเช็คอะเช็ค
ว่า
เอาเงินยาตอมมาซะ เฮ้ยมันเอาเงินใครเลยยาตอมมันขายของให้เขานี่
จบจาก
นี่ละนี่ละเออนี่เด้อขี่ได้เลยเด้อ
จบจากแต่
นี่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 เดี๋ยวไป ถ้าเช็คภาษาของเราได้ ถ้าเช็คของไม่หนีมันมันจะกินมันจะกินอะไรเบิ่ง แต่ละอันอันนี้มันมันสามชิ้นมันก็สามชิ้น มันเป็นตัวใดสามชิ้นเขาก็หาเบิ่ง ที่มันขนมเออนี่นี่ขนมนี่สามชิ้นเออ นี่เขาก็เช็คเบิ่งนี่ว่ามันครบบ่
ทางปกติก็มีบ่
เออขันขัน
นี่ไม่เส้นมึงจบดากอยู่
ขันเฮ็ดร่างใดกันร่างนี่ก็ หาหาเบอร์มันนี่แบบนี้เบอร์มันเบอร์แบบนี้นี่นี่เบอร์แบบนี้
เขาซื้อหาสามกับหาสี่ให้
แม่นแล้วก็ซื้อก็ใจกันตัวน้องเดียว
อันนี้ภาษี
ใจกัน
แบบนี้บ่ ฟังข้างนะคะ เออเช็คไปตามนั่นน่ะ ตามเบอร์กันร่างนั่นนะ
ซื้อสามหากับหาสี่
ตาวตะช่างไม่งอ
แล้วก็เช็คจำนวนของว่ามันครบบ่
โอ๊ยบาทเสียเนี่ย
เปิดเบิ่งได้เลยบ่
เออนี่นี่นี่หาหาหาเบอร์เจ็ดเจ็ดสองหาหาเบอร์สายมันเปิดไปมันหลายหน้า ไปเช็คไปทำไม
เต้มาเซ็กมึง
ก็มีเงินเดือนเนาะว่าซั่นยาตอมว่า เอาเงินยาตอมมาซั่น
คือมาใส่เต้มาเซ็กไหนวะ
มันเมื่อยนี่แหละยาตอม เมื่อย
โอ้ใช่เนี่ย
โอ้ <laughs> โอ้ยมันก็พอๆกันนั่นล่ะยาตอมค่าน้ำค่าไฟก็บ่พอ
เต้มา
ค่าน้ำค่าไฟก็บ่พอค่าภาษีรายเดือนอีกว่ามันน้อยๆเด้